งานประเพณีแข่งขันเรือยาว แปด ฝีพายขึ้นโขนชิงธง เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาว แปด ฝีพาย ขึ้นโขนชิงธงครั้งที่ สิบสอง ณ อาคารอัดน้ำบ้านวังปลา หมู่ที่ ห้า ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโก การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ประกอบด้วยกิจกรรมการประกวดนางนพมาศ ประกวดกระทง และมีมหรสพให้ชมฟรีตลอดทั้งงาน